สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอแนะนำมะนาวพันธุ์ น้ำเพชรค่ะ ดิฉันปลูกมาประมาณ สามปีค่ะ ซื้อมาช่วง หลังจากเกษียณไม่นานก็ไปซื้อมาแถวจตุจักร ซื้อมาต้นละสองร้อยห้าสิบ ให้ผลดีตลอดมากๆเลย ดิฉันปลูกแบบแก้มลิงใส่เข่งค่ะ เข่งใบนี้ก็ใบค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ เราปลูกแบบแก้มลิง ท่านใดสนใจที่จะปลูกแบบนี้ก็ไปศึกษาดูใน Google ได้นะคะว่าวิธีการปลูกแบบแก้มลิงเนี่ยเป็นยังไง ใน YouTube ก็เขามีบอกค่ะ ไม่ยากค่ะ เราไม่เปลืองเนื้อที่นะคะ เราวางให้โดนแดด มะนาวน้ำเพชรเนี่ยดีจริงๆเลยค่ะเป็นมะนาวที่ไม่มีเมล็ด ลูกค่อนข้างใหญ่ค่ะ ถ้าแก่จัดเปลือกค่อยๆบางลงค่ะ คราวก่อนดิฉันเก็บไปสิบสามลูกนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาใหม่มากมายเลยค่ะเนี่ย แล้วติดทุกผลเลยนะคะ เนี่ยมะนาวน้ำเพชร การดูแลก็ไม่ยากค่ะ แค่เราก็เอาเอ่อพวกขี้วัวมาโปะข้างบนบ้างเอาน้ำขี้วัวบ้าง บางครั้งก็น้ำเศษอาหาร แต่ที่ใช้เป็นประจำคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราผสมน้ำเจือจางนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในใน เอ่อ ในกลุ่มคนรักสวนและครัวที่เป็นกลุ่มใน Facebook ของดิฉันเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วย นะคะหรือไปศึกษาตาม YouTube ต่างๆได้ค่ะ นะสำหรับง่ายๆกับยาย SOPIN วันหลังก็จะมาบอกวิธีการทำ แนะนำนะคะ มะนาวน้ำเพชร เราอาจจะซื้อพันธุ์มาค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงคือสองร้อยห้าสิบ เป็นกิ่งตอนค่ะ เนี่ยออกเยอะมากทุกดอกที่ออกก็จะติดผลเลยค่ะ เนี่ย ดีมากๆเลยมาแนะนำนะคะ นี่ลูกนี้ก็มีเห็นไหม มันมีทั้งปีเลยค่ะ คืออย่างน้อยเราก็ มีไว้เก็บถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากนะคะ ไม่เยอะมากแต่เราก็พอกินสำหรับครอบครัวเล็กๆค่ะ แล้วที่ทางมีน้อยเราก็ปลูกแบบนี้แก้มลิงค่ะ แล้วมันก็ชอบแดดนะคะ บางครั้งดิฉันก็มาเก็บใบมะนาวอ่อนๆเนี่ยไปปั่นก็มีเหมือนกัน สารพัดประโยชน์ค่ะ ความเปรี้ยวก็เหมือนมะนาวทั่วไปที่สำคัญมันไม่มีเมล็ดไงคะ เชิญชวนปลูกกันนะคะ แนะนำค่ะ แนะนำ ติดลูกดีจังเลยค่ะ ถ้าดินยุบเราก็จะเติมดินอยู่เรื่อยๆค่ะ พวกเศษใบไม้ก้ามปูใบก้ามปูอะไรเงี้ยค่ะ ดีมากๆน้ำเศษอาหาร เห็นไหมมาพามาดู มาปลูกกันนะคะ เชิญชวนค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ สิ่งดีๆมาฝากค่ะ ง่ายๆค่ะ มะนาวพันธุ์น้ำเพชรค่ะ ไปหาซื้อนะคะ